เอาละครับวันนี้เราจะมาคอนเฟิร์มดวงชะตาที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้ต้องบอกว่า หนึ่ง ปีก็จะมีสักทีหนึ่งนะฮะแต่ก็รวบรวมสรุปไปท่านอย่างละเอียดเลยไม่ว่าจะเป็นอุปนิสัยคนเกิดวันพฤหัสเป็นอย่างไรนะฮะการเงินการงานความรักสุขภาพในปี หกแปด ภาพรวมจะเป็นอย่างไรพร้อมวิธีเสริมดวงอย่างชัดเจนเลยนะครับเรียกว่าคลิปนี้คลิปเดียวครบถ้วนไม่ควรพลาดทีเดียวครับแต่ก่อนอื่นครับฝากท่านช่วยกดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะฮะเพราะกันนั้นนะฮะพิมพ์คำว่าสาธุนะฮะพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายนะครับเพราะกันนั้นนะฮะผมฝากกำไล kritconfirm ผมด้วยนะฮะผมบรรจุคาถา สิบเอ็ด บทไว้นะครับแล้วก็อักขระ สิบสอง ราศีไว้เลยนะฮะเรียกได้ว่าใส่แล้วครบถ้วนเลยนะครับทั้งความสวยงามแล้วก็ทั้งสุดยอดสายมูรวมอยู่ในนี้นะฮะท่านใดสนใจนะฮะพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์นะครับหรือกดข้อความเลยนะฮะกดส่งข้อความนะครับแล้วก็ทักผมมาได้เลยว่าต้องการบูชากำไลนะครับตรงนี้ผมจะติดต่อกลับไปหาท่านครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยพื้นฐานนะฮะของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยต้องบอกว่าตามตำราโหรเนี่ยทั่วไปเขาจะบอกว่าปัญญาบริสุทธิ์นะครับให้ทายพฤหัสเพราะฉะนั้นครับคนวันพฤหัสนั้นจึงเป็นคนที่มีปัญญาเป็นคนที่ชอบสนใจในเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของศาสนาเรื่องของสิ่งลี้ลับแล้วก็คนเกิดวันพฤหัสส่วนมากเนี่ยจะเด่นในความเป็นครูบาอาจารย์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ก็จะต้องเป็นคนพูดจาชอบสั่งชอบสอนชอบแนะนำคนอื่นนี่คือพื้นฐานเลยนะฮะของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีคนวันพฤหัสบดีเนี่ยนะฮะถ้าทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวพันกับข้าราชการก็ได้กฎหมายก็ได้การสอนก็ได้นะครับหรือแม้แต่ทำธุรกิจส่วนตัวแต่เป็นธุรกิจที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาช่วยเหลืออ่าอย่างเงี้ยถือว่าดีมากหรือแม้แต่นะครับถ้าเราทำธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกนี้เลยแต่อยากจะเสริมดวงชะตาก็ต้องมีบางอย่างครับที่เป็นการทำเพื่อการสั่งการสอนไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปการให้ความรู้ต่างๆที่เรามีเนี่ยนะครับมันจะเป็นการเสริมดวงชะตาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับคนวันพฤหัสส่วนมากครับเป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายไม่ค่อยยึดติดสิ่งใดนะครับเป็นคนที่เรียกได้ว่าบ้าเห่อนะฮะคือเห่อนิดเห่อหน่อยแล้วก็เลิกเห่อไปในเวลารวดเร็วนะครับคนพฤหัสเป็นคนชอบเรียนรู้ฮะเป็นผู้นำนะครับเอาการเอางานไม่หล่อแหละมีความเป็นผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นครับคนพฤหัสนั้นจึงมักจะเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นผู้นำองค์กรนะครับหัวหน้านะครับเป็นลูกน้องคนลำบากเรียกได้ว่าถ้าเกิดเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเก็บอารมณ์ทางสีหน้าไม่อยู่จึงทำให้เกิดปัญหาเวลาเราทำงานกินเงินเดือนอยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วก็ต้องบอกกันนะครับว่าคนพฤหัสเนี่ยนะครับจะมีพระพุทธรูปปางสมาธิเพราะฉะนั้นครับคนพฤหัสถ้าทำสมาธิจะได้ผลดีผลเร็วกว่าคนอื่นนะฮะแล้วก็ต้องบอกนิดนึงนะฮะคือคนพฤหัสนั้นอาจจะเป็นคนที่บางครั้งเนี่ยใจเย็นดังแม่น้ำแต่ถ้าฟิวขาดเมื่อไหร่ฟิวขาดหนักมากเลยเพราะฉะนั้นครับต้องระมัดระวังอารมณ์ตัวเองให้มากนะครับโดยเฉพาะอารมณ์เรื่องความคิดมากและก็วิตกกังวลนะครับคนพฤหัสด้วยความที่เป็นคนสบายๆง่ายๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่อยู่อาศัยนะต้องปัดกวาดเช็ดถูดูแลให้ดีหน่อยนะครับจะทำให้อยู่ดีมีสุขส่วนใหญ่คนพฤหัสเนี่ยเขาบอกว่าจะลำบากตอนต้นสบายตอนปลายแล้วก็ถ้าศึกษาหาความรู้เพิ่มขึ้นด้วยจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับต้องบอกว่าในเรื่องการงานจะมีการช่วยเหลือดีนะฮะของเพื่อนฝูงแล้วก็เจ้านายนะฮะลูกค้านะฮะหรือคู่ค้านะครับจะดีต่อคุณมากเป็นพิเศษเลยต้องบอกว่าคุณจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนเข้ามาในช่วงกลางปีถึงปลายปีหกแปดมีโอกาสจะได้ตำแหน่งใหม่แผนกใหม่ธุรกิจส่วนตัวเรียกได้ว่าดีมากเลยนะฮะถึงแม้ว่ามันจะต้องหนักคืองานจะหนักจนคุณเครียดจนคุณไม่มีเวลาจนเบื่อหน่ายเลยนะฮะแต่คุณจะมีเงินเก็บเยอะขึ้นถ้าอยากจะขยายกิจการนั้นนะฮะให้ทำทีละเล็กทีละน้อยอย่าลงทุนเป็นก้อนใหญ่ตรงนี้จะดีมากเลยนะฮะการเงินในปีหกแปดครับต้องบอกว่ามีโอกาสได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่ในช่วงต้นปีเลยนะฮะมีโอกาสจะได้เรื่องของมรดกที่ดินหรือมีโอกาสจะได้บ้านได้รถมือสองจะมีรายรับที่มากขึ้นรวมถึงรายได้เสริมก็จะมีมากขึ้นด้วยนะครับถ้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการทำอาหารการศึกษาตรงนี้จะดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะในเรื่องสุขภาพครับช่วงนี้เรามาระวังเรื่องภูมิแพ้นะครับแล้วก็การปวดหลังแล้วก็เอ็นขาเอ็นเข่าตรงนี้ที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับในเรื่องของความรักครับต้องบอกเลยนะฮะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะฮะจะมีเรื่องของผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องนะฮะมาเกี่ยวข้องทำให้คุณร้อนใจหรือว่าทะเลาะกับคู่ครองได้นะครับตรงนี้นะเพราะงั้นนะฮะไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงนะและเดี๋ยวจะดีขึ้นนะฮะแนะนำว่าชวนคู่ของคุณไปทำบุญไปใส่บาตรรักษาศีลนะครับตรงนี้จะดีมากๆเลยคนโสดครับต้องบอกว่าช่วงนี้จะหงุดหงิดแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเรามาระวังเรื่องรักสามเศร้านิดนึงก็จะดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าคนพฤหัสในปีหกแปดนั้นจะมีงานจะมีความเครียดมากกว่าปีก่อนนะครับแต่เรื่องเงินจะดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นฮะในปีหกแปดคนพฤหัสจะใจร้อนแล้วก็อาจจะรู้สึกความจำสั้นแล้วก็จะทะเลาะกับชาวบ้านหรือญาติพี่น้องนะฮะก็อย่าลืมนะฮะไปทำทานรักษาศีลนะจะทำให้ชีวิตดีมากๆทีเดียวนะฮะ